เหรียญ ครุฑ FC.เขตยานนาวาส่ง มาขาย ช่องปอปารับซื้อเหรียญครุฑ ยินดีต้อนรับ FC ทุกคนทุกท่านฮะกลับเข้าสู่ช่องซื้อและขายเหรียญ ปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ FC จาก เขตยานนาวาส่งเหรียญมาขายส่งเหรียญมาแบ่งปันช่องของปอปา FC เขตยานนาวาเมืองหลวง FC ฮะส่งเหรียญมาแบ่งปันช่องของปอปา ไปแล้วปอปาขออนุญาตเปิดกล่องกันไปพูดคุยกันไปดีกว่าจะได้ไม่กินเวลามากนักรู้สึกว่าน้ำหนักเหรียญก็ค่อนข้างแต่เยอะเลยนะเผื่อจะต้องมีเหรียญที่ต้องบรรยายต้องบอกกันนะว่าเป็นเหรียญตัวอ่าเหรียญเด็ดขนาดนี้เหรียญเด็ดขนาดไหนเหรียญนี้ไม่ใช่เหรียญเด็ดนักสะสมเขาติดมา FC ฮะก็เผื่อไว้ก่อน <laughs> เผื่อไว้ก่อนแต่ว่านักสะสมก็เคยส่งเหรียญมานักสะสมท่านเนี้ยถ้าป่าจำไม่ผิดนะช่องอาแถวเขตยานนาวา ประมาณนั้นโอเคเนาะอ่ะอันนี้ก็อย่าลืมฮะใครที่ตกลงคุยกับแอดมินเรื่องเหรียญเรื่องเรียบร้อยจะส่งเหรียญมาเดี๋ยวก็อย่าลืม หมายเลขบัญชีธนาคารช่องทางการติดต่อกับท่านนะหมายเลขบัญชีบัญชีธนาคารหลักๆเลยเราจะได้โอนเงินไปให้ ขายเหรียญช่องของป้า FC ฮะไม่ต้องโอนเงินมาก่อนประกันอะไรอะไรก็ไม่ต้องทำนะ ส่งส่งเหรียญมาช่องของป้าป๋านั่งรอรับเงินได้เลยป้าป๋าถึงเน้นย้ำว่าหมายเลขบัญชีธนาคารเนี่ยแนบเข้ามาในกล่องด้วย แล้วถ้าหากท่านเป็นคนส่งเหรียญ FC ฮะแนะนำให้ใช้หมายเลขบัญชีธนาคารของท่านนะบางคนอาจจะไม่เข้าใจมั้งอะไรประมาณนั้นก็ก็ไม่เป็นไรเราเราค่อยพูดค่อยคุยกันก็คือพยายามใช้หมายเลขบัญชีธนาคารท่านนะบางคนอาจจะไปใช้อของลูกสาวลูกชายลูกเขยลูกสะใภ้ไม่รู้และ FC ฮะเวลาแอดมินก็จะโอนเนี่ยไม่ใช่ชื่อเดียวกัน ใช่ไหมฮะเจ้าของบัญชีที่จะโอนเงินไปไม่ใช่คนส่งเหรียญนะฮะส่งเหรียญเป็นนายกแต่ว่าพอหมายเลขบัญชีธนาคารพอแอดมินเช็คปั๊บเนี่ยเป็นของนางขออะไรประมาณนี้แอดมินก็ก็ต้องหยุดก่อนฉะนั้นพยายามใช้หมายเลขบัญชีธนาคารตัวเองโอเคนะให้ตรงกันกับชื่อคนที่ส่งเหรียญโอเคเนาะ เดี๋ยวเรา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 เปิดเหรียญดูกันซิว่ามีเหรียญอะไรกันบ้างอืมเห็นคร่าวๆป้าเทออกก่อนเลยดีกว่าเนาะบรรยายทีเดียวจบไปเลยดีกว่าไหมอ่ะโอเคนะฮะ เนาะเหรียญไหนที่ปาปารับประจำเหรียญไหนที่ถือว่ารับมาไม่ประจำเหรียญไหนที่ราคาไม่ค่อยจะแพงพอระยะหลังเนี่ย <laughs> มีนักสะสมส่งเหรียญประเมินราคากัน FC ฮะเหรียญเดียวก็มีอะไรประมาณเนี้ยหลายคนยังไม่ได้เรียนไม่ได้ศึกษาไว้โอเคเนาะปาปา คงจะขออนุญาตใช้กรรไกรตัดเลยนะ FC นะฮะนะเพราะปาปาใส่ถุงมือเนาะเอาเปิดมาปั๊บเป็นเหรียญที่ระลึกกัน FC อ่ะอันนี้เดี๋ยวเราเราเราดูทีละนั่นไปเลยนะฮึบอ่ะฮึบ FC ฮะมาดูกันแค่นี้ก่อนเนาะ นี่คือเหรียญอ่าดูตรงนี้ก่อนอันนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึก เอฟ ซี ฮะเป็นเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกเป็นวาระย่อยๆสภาพไม่ผ่านการใช้งานระดับนี้ เอฟ ซี ฮะทางเราก็ยังรับซื้อเข้ากันอยู่แต่ป้าป้าแจ้งก่อนฮะราคานี้แทบจะไม่เกินหน้าเหรียญนะฮะ ราคานี้แทบจะไม่เกินหน้าเหรียญหลายคนลองสังเกตดูช่วงปัจจุบันนะตลาดเหรียญวันเนี้ย ขนาดเหรียญเด็ดๆ เอฟ ซี ฮะราคายังร่วงเกลียวเลยถ้าเราติดตามทางท้องตลาดเหรียญใช่ไหมฉะนั้น เหรียญวาระย่อยๆ เอฟ ซี ฮะนะถึงแม้ว่าจะไม่ผ่านการใช้งานอันนี้เจ้าของเหรียญเขารู้แต่ว่าปายืมคลิปวิดีโอนี้ประกาศบอกนักสะสมที่กำลังท่านอื่นกำลังดูอยู่เนาะอ่ะหนึ่งบาทที่ระลึก เอฟ ซี ฮะนะราคาไม่ค่อยจะเกินหน้าเหรียญสักเท่าไหร่ก็เป็นนี้มาตั้งนานแล้วแหละหนึ่งบาทที่ระลึกเนาะเอาวางไว้ตรงนี้นะฮะหนึ่งบาทที่ระลึกจบละปื๊ดหลังจากนั้นเรามาดูตรงนี้เป็นเหรียญห้าบาทที่ระลึกใช่ไหมอ่ะห้าบาทที่ระลึกเรามาดูกัน เอฟ ซี ฮะนี่คือเหรียญอ่าห้าบาทที่ระลึกนะอ่ะเนี่ยไม่ว่าจะเป็น อ่า เหรียญอาวาระที่อะไรนะพระชนมายุห้าสิบพรรษาแล้วก็พระราชินีผมมวยแบบนี้ใช่ไหมฮะอ่ะแล้วก็ของสมเด็จย่าสภาพไม่ผ่านการใช้งานจริงๆเราก็รับซื้อกันแต่ไม่แพงฮะราคานี้แทบจะไม่เกินหน้าเหรียญเพราะป้าจะช่วยบอกอย่างนี้เลยเวลาใครส่งมาเหรียญเดียวนักสะสมบางคนมันเขาไม่ได้เป็นนักสะสมระดับระดับมืออาชีพเนาะเขาก็ดูคลิปเขาก็ส่งมาเหรียญเดียวแอดมินเขาก็ไม่กล้าจะประเมินราคา เอฟ ซี ฮะเหรียญทุกเหรียญไม่สามารถ มีราคาแพงได้โอเคเนาะวางไว้อ่ะจบละห้าบาทที่ลึกนะจบละห้าบาทที่ลึกผ่านไปสองรายการไปได้ปลาอ๋อตรงนี้ด้วยอันนี้ก็ใช่ห้าบาทที่ลึกอ่ะตรงนี้ หลังจากนั้นเรามาดูเหรียญที่ระลึกกันก่อนเนาะดูเหรียญที่ระลึกกันก่อนอันนี้เปิดได้ไหมป้าปาขออนุญาตตัดเลยนะ เอฟ ซี นะเนาะว่องไวดี <laughs> อ่าว่องไวดีมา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 ดูกันต่ออันนี้เป็นเหรียญอืมอันนี้ก็ห้าบาทที่ระลึกนะแต่เขามีขนาดเล็กเขาจะอยู่ในชุดนี้แหละ เอฟ ซี นะฮะก็จะมีอยู่สอง สาม สี่วาระได้มั้งเนี่ยนะห้าบาทที่ระลึกเห็นไหมฮะแต่ขนาดเขาจะใหญ่กว่ากัน นะเนี่ย เอฟ ซี โอเคนะฮะเขาผลิตออกมาในรูปแบบนี้นะมีทั้งขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดเล็กลงนี่คือห้าบาทที่ระลึกนะ เอฟ ซี วางไว้เนาะฮึบหลังจากนั้นก็จะเป็นเหรียญสองบาทที่ระลึกงานปีต้นไม้แล้วก็หนึ่งบาทที่ระลึกการแข่งขันกีฬาครั้งที่แปดนะแล้วก็มีการจนาติดมาอีกสองเหรียญ เอฟ ซี ฮะการจนาติดมาอีกสองเหรียญบางทีแอดมินก็ช่วยรับไว้ป้าป้าบอกเลยนะถ้าส่งขายโดยตรงเนี่ยทางเราก็ไม่ได้รับนะฮะ นะเว้นแต่เราจะบอกนักสะสมไปว่าเออพอจะหาได้ไหมแต่ถ้าเราประกาศหน้าช่องเนี่ยเป็นไปไม่ได้ เอฟ ซี ฉะนั้นเหรียญ สิบบาทกาญจนาภิเษกหรือว่าชนิดราคาอื่นกาญจนาภิเษกต้องถามแอดมินก่อนนะฮะนะเห็นเราเปิดกล่องอย่างนี้อย่าคิดว่าคุณปาปารับซื้อเหรียญกาญจนาภิเษกเหรอส่งรูปมาเกลียวเลยรับซื้อจริงไหมเนี่ย เอฟ ซี ต้องเข้ามาดูก่อนอันนี้เขาส่งเหรียญหลักในรายการมานะเขาขอติดอย่างนี้มาทางเราเนี่ยเป็นช่องอนุโลม ช่องน้ำพุ่งเรือเสือพึ่งป่า เอ ฟ ซี ต้องเข้าใจนิดนึงนะฮะแต่ปอปาก็ไม่ค่อยกังวลแล้วใครจะว่าจะด่าปอปามารับซื้อไม่จริงก็ช่างเหอะ นักสะสมระดับมืออาชีพเขาเข้าใจแล้วแหละเขาเข้าใจแล้วเขาก็ถือว่าดีด้วยนะ เหรียญหาง่ายเนี่ยเขาก็ได้ขายช่องของปอปานะจะได้เกินหน้าเหรียญบาทสองบาทเนี่ย ถือว่าไปส่งขายตรงไหนก็ยากอยู่แล้วอะไรประมาณนั้นโอเคนะฮะต่อมาก็เป็นห้าบาทเรือหงส์ นะห้าบาทเรือหงส์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ หนึ่งเหรียญใช่ไหมฮะหนึ่งเหรียญอ่ะแล้วก็มีปีพศสองพันอันนี้น่าจะเป็นสามสิบเอ็ดนะอีกหนึ่งเหรียญสามสิบเอ็ดเนี่ยหายากกว่า ปีสามสิบนะโอเคเนาะราคาก็สูงกว่ากันทั้งผ่านการใช้งานแล้วก็ไม่ผ่านหลังจากนั้นก็เป็นหนึ่งบาทครุฑปีหนึ่งเจ็ดอีกหนึ่งเหรียญสภาพผ่านการใช้งานโอเคนะฮะอ่ะเราวางกันไว้ หลายรายการเลย เอฟ ซี ฮะหลังจากนั้นเรามาดูเหรียญอะไรกันเอ่ย อันนี้จะเป็นห้าบาทครุฑตรงใช่ไหม ห้าบาทครุฑตรง เนี่ย เอฟ ซี อ่ะโอเคนะฮะ เทออกมาเรามาดูห้าบาทครุฑตรงกันอันนี้เป็นเหรียญอะไรกันเอ่ยเดี๋ยวปาขอดูก่อนนะเอางั้นดูตรงนี้ก่อนดีกว่าเขาเขียนมาว่าเป็นโค้ดยี่สิบห้าใช่ไหมอ่ะอาจจะต้องดูคลิปกันนานหน่อย เอฟ ซี เอ้าเทลงแล้วเมื่อกี้นะอ่ะ ตรวจก่อนนะเป็นโค้ดยี่สิบห้าบอกว่าอย่างนั้นอ่ะทั้งสองเหรียญตรงนี้เนาะอ่ะว่าปาตรวจให้แล้วปาตรวจให้หมดทุกเหรียญเลยดีกว่ากล้องกว่าปาอยู่ไหนเอ่ยนะมาเรามาดูกันเลย เอฟ ซี ฮะดูสองเหรียญนี้ก่อนนะน่าจะเข้าเครือข่ายที่บอกว่าโค้ดยี่สิบห้าถ้าใช่ก็คือใช่ เอฟ ซี ฮะต้องผ่านการตรวจสอบจากปาปาเนาะอ่ะเดี๋ยวปาปาเริ่มส่องกล้องเลยนะฮะปาปาจะนิ่งแป๊บหนึ่งนะ อ่ะอันนี้โค้ดยี่สิบห้าฮะ เอฟ ซี เหรียญนี้โค้ดยี่สิบห้า เหรียญนี้ก็โค้ดยี่สิบห้าแต่ค่อนข้างจะเป็นเหรียญอาจจะ อ่าถือว่าผ่านการใช้งานมาบ้างเนาะผ่านการใช้งานมามากประมาณเนี้ยที่เหลือ ที่เหลือนี่เดี๋ยวปาตรวจให้เลยดีกว่า โค้ดยี่สิบเก้าก็คงตรวจมาแล้วแหละแต่ไม่เป็นไรนะอ่ะพอดีใครที่ไม่เคยได้ศึกษาเหรียญห้าบาทครุฑเก้าเหลี่ยมจะได้อ่าห้าบาทครุฑตรง จะได้รู้จักเนาะอ่ะเหรียญนี้โค้ดยี่สิบเก้าแล้วนะมาดูเหรียญต่อมา ปอปาจะตรวจเร็วเลยนะฮะโค้ดยี่สิบเก้า โค้ดยี่สิบแปด โค้ดยี่สิบเก้า โค้ดยี่สิบเก้าเนี่ย เอฟ ซี ห้าปีเดียวกันเห็นไหมหน้าเหรียญระบุพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าแต่ว่าเขาแฝงไปด้วยโค้ดที่ตัวนกวายุพักหลายคนคงดูคลิปที่ปาทำรายการไป อ่ะ โค้ดยี่สิบแปด โค้ดยี่สิบเก้า อ่ะ โค้ดยี่สิบแปดปาปาตรวจให้ทุกเหรียญเลยนะฮะนะ โค้ดยี่สิบแปดพอดีปาปาเทลงเมื่อกี้นี้อ่าเขาหลุดจากเนี้ยปาปาไม่มั่นใจเขา อ่ากี่เหรียญนะโค้ดยี่สิบห้าก็น่าจะสองเหรียญอ่ะโค้ดยี่สิบเก้า จะได้ชัดเจนเลยนะ เอฟ ซี นะ
โค้ดยี่ห้าได้สามเหรียญค่ะ
โค้ดยี่สิบแปด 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 มีโค้ดยี่สิบห้า สองเหรียญเองนะ
สองใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค
อ่ะโอเคประมาณนั้นก่อน เอฟ ซี ฮะก็ได้โค้ดยี่สิบห้ามาสองเหรียญปอปาตัดสินใจตรวจสอบให้หมดเลยนะฮะเป็นโค้ดยี่สิบห้า สองเหรียญหายากอันดับที่สองนะจำนวนการผลิตเพียง ห้าแสน เหรียญโค้ดยี่สิบเก้า ยี่สิบแปดเนี่ยเขาผลิตออกมาเยอะราคายังใกล้เคียงกันอยู่นะโอเคเนาะหลังจากนั้นเรามาดูกันต่อ เอฟ ซี ฮะตรงนี้จะเป็นรู้สึกถุงนี้จะเป็นครุฑเฉียงนะจะเป็นครุฑเฉียง เอาละมาดูต่อมา เอฟ ซี ฮะตรงนี้จะเป็นครุฑเฉียงน่าจะแยกเป็น ปีพศมาเลยอันนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ยี่สิบสอง เอฟ ซี ฮะนะเนี่ย นี่คือครุฑเฉียงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะเขาควรเขาคงจะแยกกันมาเลย เอฟ ซี เห็นไหมฮะเนี่ยอ่ะ ถ้าถามทางด้านราคาเนี่ยผ่านการใช้งานเนี่ย เอฟ ซี ฮะไม่เกินสิบสาม สิบสี่ สิบห้าบาทครั้งหนึ่งปอปาเคยโปรโมชั่นไปเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวแอดมินเขาอ่าเดี๋ยวปอปาให้แอดมินเขาดูว่าจบรายการโปรโมชั่นไปแล้วหรือยังนะตอนนั้นปอปารับซื้อโค้ดยี่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองเนี่ยรู้สึกว่าจะประมาณสิบห้าบาทเลยนะแต่ต้องขอบสวยเลยผ่านการใช้งานนะโปรโมชั่นไปนะไม่มั่นใจต้องถามแอดมินหมดโปรโมชั่นหรือยัง <laughs> หมดโปรโมชั่นแล้วหรือยัง โอเคเนาะวางไว้อันนี้เป็นโค้ดอันนี้เป็นโค้ดอ่าเป็นปีพศดีกว่าลืมละเป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองครุฑเฉียงแล้วก็จะมีปียี่สิบนะนะถ้าถุงเนี่ยน่าจะใช่ เอฟ ซี ฮะอันนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบจริงๆด้วย เอฟ ซี เนี่ยเป็นรูปแบบเดียวกันคล้ายกันทั้งด้านหน้าด้านหลังเลย เอฟ ซี ฮะแต่ก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ จำนวนการผลิตก็แตกต่างกันแล้วก็แตกต่างกันที่ปีพศอันนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบทั้งหมดเลย เอฟ ซี เนี่ยนะดูไว้ เอฟ ซี ราคาหรอก็อยู่ที่ ประมาณสิบสี่ สิบห้าบาทครั้งหนึ่งปอปาโปรโปรโมชั่นไปรู้สึกปอปาจะไปสิบหกบาทนะเดี๋ยวถ้าปอปาไม่บอกแต่ว่าหมดโปรโมชั่นแล้วหรือยังเอ่ย แอดมินเขาได้มาเยอะแล้วหรือยังก่อนหน้านั้นนะ เอฟ ซี นะโอเคเนาะอ่ะปอปาวางไว้ตรงนี้เลย ปึ๊บอ่ะ หลังจากนั้นเรามาดูอันนี้เป็นอ่า เหรียญหนึ่งบาทหลังวัดหรือเปล่าอ่ะรู้สึกว่าจะเป็นหนึ่งบาทหลังวัดอันนี้ อ๋อก็แยกโค้ดมาแต่โค้ดยี่สิบแปดนั้นไม่ได้ส่งผลอะไร เอฟ ซี ฮะนะไม่เป็นไรเนาะดีแล้วที่แยกมานะปอปาก็จะไม่ดูแล้วบอกว่าเหรียญใหม่เหรียญเก่าไปเลยอ่าแล้วก็มีโค้ดยี่สิบห้าด้วยใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อน เอฟ ซี ถ้าโค้ดยี่สิบห้าเนี่ยปอปาจะรับซื้อราคาสูงกว่าโค้ดอื่นนะเดี๋ยวปอปาดูโค้ดยี่สิบห้าให้คลิปนี้จะยาวนิดนึงนะ เอฟ ซี นะดูโค้ดยี่สิบห้าให้ก่อน นะเพราะว่าเวลาทำคลิปวิดีโอเนี่ยถ้ามีเหรียญเด็ดหลักๆมาเนี่ยปอปาจะดูให้ เอฟ ซี ฮะโค้ดยี่สิบห้าเนี่ยมาสามเหรียญนะตรงนี้นะ อ่านี่โค้ดยี่สิบห้า เหรียญนี้โค้ดยี่สิบแปดนะฮะ โค้ดยี่สิบแปดที่ใส่มาสามเหรียญบอกโค้ดยี่สิบห้านะฮะเป็นโค้ดยี่สิบแปดนะฮะอ่ะแยกไว้ก่อนมาดูเหรียญที่สามฮะที่บอกว่าโค้ดยี่สิบห้าเนาะ อ่ะอันนี้ใช่โค้ดยี่สิบห้าจะดูไม่ยากแต่เขาใกล้เคียงกันมากเพราะปาเคยทำรายการระหว่างโค้ดยี่สิบห้าแล้วก็ยี่สิบแปดเหรียญเนี่ย เอฟ ซี ฮะเขาจะใกล้เคียงกันกับโค้ดยี่สิบห้ามากเลขแปดไทยกับเลขห้าไทยก็จะคล้ายกันแต่หางเลขแปดเขาจะลากยาวกว่านะถ้าเป็นเลขห้าไทยเขาจะออกสั้นๆกลมๆหน่อยนะ อ่าอันนี้จะเป็นหางเลขแปดยาวนิดหนึ่ง เอฟ ซี ฮะก็สรุปเป็นโค้ดยี่สิบห้า สองเหรียญไปแล้วป้าใส่ถุงมาให้เลยดีกว่านะโอเคเนาะวางไว้จะได้ไม่ลืมอันนี้ป้าปาทำคลิปวิดีโอให้เลยนะฮะ เอฟ ซี นะอันนี้จะบอกเป็นโค้ดยี่สิบแปดใช่ไหมเดี๋ยวป้าปาใส่ไว้ตรงโค้ดยี่สิบแปดเลยนะแยกออกมาจากโค้ดยี่สิบห้าแล้วเพราะเป็นโค้ดยี่สิบห้าไม่ใช่โค้ดยี่สิบแปดทั้งสามเหรียญ ทั้งสามเหรียญนั้นเป็นโค้ดยี่สิบห้าอยู่สองแล้วก็ยี่สิบแปดเหรียญเหรียญหนึ่งโอเคนะฮะกลับมาใส่โค้ดยี่สิบแปดแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวเราวางไว้ เอฟ ซี ฮะ โค้ดยี่สิบแปดตรงนี้เดี๋ยวนะฮะ <laughs> หลายรุ่นหลายรุ่น อ่ะก็คงจะที่ผลิตน้อยที่สุดก็โค้ดยี่สิบแปดปะปาแยกไว้ให้ละอันนี้ก็โค้ดอะไรก็ไม่เกี่ยวเลยเดี๋ยวปะปาให้ดู ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโค้ดยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะโค้ดยี่สิบห้าเขาผลิตออกมาน้อยกว่าจะหายาก โอเคแล้วตรงนี้ก็เป็นโค้ดรวมนะเรื่องสภาพผิวเหรียญเดี๋ยวแอดมินเขาไปจัดการให้เนาะอ่ะประมาณนี้จบอีกหนึ่งรายการแล้วมาปิดท้ายรายการ เอฟ ซี ฮะตรงนี้น่าจะเป็นเหรียญที่ เนี่ย เอฟ ซี ฮะปะปาให้ดูตรงนี้ก่อนเลยนะ ปะปาให้ดูตรงนี้เลยหลายคนหลายท่านส่งมาประเมินราคากันเหรียญเดียวสองเหรียญเนี่ยปะปาว่าเขาอาจจะยังไม่ได้เข้ามาศึกษาการซื้อขายเหรียญกระสาบ นะเขาเห็นปะปาเปิดกล่องอย่างนี้ไงนะเขาเห็นปะปาวางขายใน อี พี ไงเขาก็เลยส่งรูปยังไงคุณปะปาก็ต้องซื้อแน่แล้วไปดูช่องอื่นด้วยไงนะบางทีเขาหยิบมาเหรียญเดียว ใครมีแบบเนี้ยรับซื้อ ห้าหมื่น ใช่ไหมฮะเนี่ยรายละเอียดไม่ได้ไปดูเขาในคลิปไงนะถ้ายิ่งเป็นคลิปสั้นตอนนี้ เอฟ ซี จ๋า เล่นกันหัวปั่นเลยแหละนะคือปะปาบอกตรงๆเลยนะฮะเหรียญยี่สิบห้าสตางค์แล้วก็ห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยอย่างเงี้ย เอฟ ซี ผ่านการใช้งานเนี่ย ห้าสิบสตางค์และยี่สิบห้าสตางค์เนี่ยเขาผลิตออกมาจำนวนเยอะมากนะฉะนั้น ที่แอดมินเขารับมาเนี่ย เอฟ ซี ฮะคือนักสะสมเขาขอติดมาพูดกันตรงๆนะฮะบางคนส่งมาเท่าหน้าเหรียญบางทีเราก็แบ่งซื้อให้ช่วยด้วย เพิ่มให้อีกเล็กน้อยแต่ไม่มีราคาผ่านการใช้งานอย่าง เอฟ ซี ฮะนะเป็นปกติธรรมดาไม่มีราคาหลัก สี่พัน ห้าพัน หรือว่า สามร้อย สี่ร้อย นะฮะเนี่ยผ่านการใช้งานเนี่ยซื้อเข้ากันแค่โอ้โห เอฟ ซี ฮะเหรียญละบาทก็ซื้อยาก นะเพราะปาแบ่งปันออกไม่ได้หลายคนเนี่ยที่ถือไว้ ให้ดูคลิปนี้แล้วจดและจำเลย เอฟ ซี ฮะห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยแล้วก็ยี่สิบห้าสตางค์ ยังไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญ เว้นแต่ว่าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานผิวสวยจัดๆอย่างนั้นเรารับซื้อกันได้เหรียญละสามบาทสี่บาทเท่านั้นเองนึกออกไหมฮะต้องสวยจัดๆเลยมีคราบราคาก็ไม่ถึงด้วยเพราะอะไร เอฟ ซี ทางเราแบ่งปันออกไม่ได้เขาผลิตออกมา ระดับเป็นร้อยล้านเหรียญอย่างเงี้ย ใครเขาก็มีกันค่อนข้างจะหมดถ้าเราขายแพง เขาก็ไปซื้อที่อื่นกันหมด ฉะนั้นใครที่ถือไว้เหรียญเดียว เอฟ ซี ฮะนะหรือถือไว้หลายๆเหรียญถ้าหากยังไงแล้วก็ เชื่อปะปานะฮะยังไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญเนาะ อ่ะเราวางไว้ปิดท้ายรายการด้วยเหรียญยี่สิบห้าสตางค์แล้วก็ห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อย เอฟ ซี ฮะทั้งหมดทั้งหมดนี่คือรายการเหรียญที่นักสะสมท่านหนึ่งเขตอายานาวากรุงเทพมหานครส่งเหรียญมาแบ่งปันช่องของปะปาโอเคเนาะก็ ใครที่มีเหรียญแบบนี้นะสงสัยอะไรยังไง add ไลน์เพิ่มเพื่อนก่อนนะ add ไลน์เพิ่มเพื่อนก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่นะช่วงนี้งานยุ่งนิดหนึ่ง เอฟ ซี ทั้งเปิดกล่องเอยทำคลิปวิดีโอเอยแล้วก็ อี พี ปะปามาขายเหรียญด้วยแล้วก็วันหนึ่งได้ไม่กี่คลิปก็จะค่ำละ <laughs> ขอบคุณเจ้าของเนี่ยแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่เนาะคลิปนี้สวัสดีครับ